สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Leadership and HR Insights กับซีรีส์พิเศษของเรา เคล็ดลับสื่อสารอย่างไรให้เป็นผู้นำนะครับ ใน episode ที่แล้วเราได้คุยกันถึงเรื่องการฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากๆของผู้นำไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกท่านคงได้ไอเดียดีๆ ไปลองฝึกฝนกันดู สำหรับวันนี้เรามี สอง หัวข้อใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ ที่จะช่วยเสริมพลังการสื่อสารของผู้นำให้เฉียบคมยิ่งขึ้น นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง The Art of Storytelling และการให้ข้อเสนอแนะอย่างมีประสิทธิภาพ Giving Effective Feedback ครับ สองเรื่องนี้อาจจะดูเหมือนแตกต่างกันนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีจุดร่วมที่สำคัญคือ การเชื่อมโยงกับผู้คน และสร้างผลกระทบเชิงบวกครับ
ก่อนที่จะฟังกันต่อ อย่าลืมให้กำลังใจผู้เรา และไม่พลาดสาระดีๆ จาก Leadership at HR Insights โดยการกด subscribe กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ
ศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง สื่อสารด้วยหัวใจ สะกดใจผู้ฟัง เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง ท่านผู้ฟังครับเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคำพูดของผู้นำบางคนถึงได้กินใจเราจังเลย ทั้งๆที่บางทีเนื้อหาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดูธรรมดา แต่พอเขาเล่าออกมาแล้วมันกลับทรงพลัง สร้างแรงบันดาลใจ หรือทำให้เราจดจำได้ไม่ลืม หนึ่งในคำตอบนั้นก็คือพวกเขาเชี่ยวชาญในการเล่าเรื่องนี่แหละครับ การเล่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ผู้นำสามารถใช้เพื่อดึงดูดผู้ฟัง สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างผลกระทบที่มันยั่งยืนได้จริง ๆ ครับ เรื่องราวดีๆเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงกับผู้คนในระดับอารมณ์ ทำให้ข้อความที่เราต้องการจะสื่อมันน่าจดจำและโน้มน้าวใจได้มากขึ้นเยอะเลยครับ และทำไมการเล่าเรื่องมันถึงทรงพลังขนาดนั้นล่ะครับ มันมีคำอธิบายที่น่าสนใจจากหลายแง่มุมเลยนะครับ อย่างในทางประสาทวิทยาหรือ neuroscience เนี่ย มีงานวิจัยที่ชี้ว่าเมื่อเราฟังเรื่องราว สมองของเราจะหลั่งสารที่เรียกว่าออกซิโทซินหรือออกซิโทซินอันนี้ออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนนะครับก็คือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความผูกพันและความไว้วางใจทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับผู้เล่ามากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเซลล์กระจกเงาหรือ mirror neuron ในสมองของเรา ที่จะทำงานเมื่อเราเห็นหรือฟังใครทำอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในประสบการณ์นั้นด้วยตัวเองเลยครับ มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เรื่องราวมันจะสามารถกระตุ้นอารมณ์ร่วมของเราได้เป็นอย่างดี อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวมันน่าจดจำมากกว่าข้อเท็จจริงหรือตัวเลขเปล่าๆเยอะเลยครับ คุณลองนึกดูนะครับว่าระหว่างที่เราต้องมานั่งฟังข้อมูลสถิติที่มันยาวเหยียด กับการที่เราได้ฟังเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ ด้วยข้อมูลเหล่านั้น แบบไหนที่เราจะจำได้ดีกว่ากันคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วการเล่าเรื่องมันยังช่วยในเรื่องของการโน้มน้าวใจและสร้างอิทธิพลได้อย่างแยบยลด้วยนะครับ บางครั้งการที่เราจะสื่อสารเรื่องที่มันอาจจะดูขัดแย้ง หรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย การใช้เรื่องเล่ามันสามารถช่วยลดกำแพงการต่อต้านในใจของผู้ฟังได้ดีกว่าการที่เราจะพูดออกไปตรงๆซะอีกครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เชี่ยวชาญได้อย่างไรล่ะครับ การจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งได้เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบสำคัญที่เราต้องใส่ใจครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเริ่มต้นด้วยการระบุข้อความสำคัญหรือ key message ที่เราต้องการจะสื่อออกไปให้ชัดเจนครับ ก่อนที่เราจะเล่าอะไรออกไปเนี่ยลองถามตัวเองดูก่อนว่า อะไรคือแก่นของเรื่องนี้กันแน่ หรือเราอยากให้ผู้ฟังเขาได้อะไรกลับไปจากเรื่องนี้กัน เมื่อคุณรู้ข้อความหลักของคุณแล้วเนี่ยการสร้างเรื่องราวมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ต้องการจะปลูกฝังค่านิยมเรื่องของความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือ perseverance ในทีมของคุณ คุณก็อาจจะเล่าเรื่องราวของโครงการในอดีตที่มันเคยล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า แต่ทีมงานก็ไม่ยอมแพ้ พยายามหาทางแก้ไขจนในที่สุดก็สามารถพลิกกลับมาประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ข้อความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ แม้ว่าเราจะล้มเหลว แต่ถ้าเราไม่หยุดพยายาม เราก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เสมอครับ เมื่อเรามีข้อความสำคัญแล้ว ต่อมาก็คือการสร้างการเปิดเรื่องที่น่าสนใจหรือ engaging opening ที่มันสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ทันทีครับ การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ ลองใช้คำพูดหรือภาพที่มันสดใสมีชีวิตชีวา เพื่อวาดภาพในใจของผู้ฟัง แนะนำตัวละครของคุณหรือสถานการณ์ที่มันน่าสนใจดูครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะเริ่มว่าวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องโครงการ X ลองเปลี่ยนเป็นครับ ผมจำได้ดีเลยครับ วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมาก แล้วทีมของเรากำลังเผชิญกับปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลย หรือว่ามีใครเคยรู้สึกเหมือนกำลังจะยอมแพ้บ้างไหมครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังในวันนี้ครับ จากนั้นก็ต้องใช้ภาษาและภาพที่สดใส หรือว่า vivid language and imagery เพื่อวาดภาพในใจของผู้ฟังให้เป็นเครื่องช่วยนะครับ พยายามใช้คำที่มันสื่อถึงภาพ เสียง กลิ่น รส หรือสัมผัส เพื่อให้ผู้ฟังเขารู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ เลยครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะบอกว่ามันเป็นโครงการที่ยากมาก ลองบรรยายดูครับว่าพวกเรามานั่งทำงานกันจนดึกดื่น ท่ามกลางกองแก้วกาแฟแล้วก็กระดาษที่ขยำทิ้ง แข่งกับเส้นตายที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันถึง แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มันสลัวสลัวเนี่ยมันเป็นเพื่อนเพียงอย่างเดียวในห้องที่มันเงียบสงัด มีแต่เสียงคีย์บอร์ดที่ดังแข่งกับเสียงหัวใจที่มันเต้นระรัว แล้วนอกจากนั้นอย่าลืมนะครับแนะนำตัวละครแล้วก็กำหนดฉากหรือ setting ให้มันชัดเจนด้วยครับ การมีตัวละครที่ผู้ฟังเขารู้สึกเชื่อมโยงได้ และฉากที่มันเห็นภาพเนี่ยมันจะทำให้เรื่องราวของเรามันน่าติดตามมากขึ้นเยอะเลยครับ ตัวอย่างเช่น ในทีมของเราตอนนั้นนะครับมีน้องคนหนึ่งชื่อ A ครับเป็นเด็กจบใหม่ไฟแรงมากแต่ว่าก็ยังขาดประสบการณ์อยู่บ้าง หรือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงงานของเราที่ต่างจังหวัดครับเป็นโรงงานที่ค่อนข้างเก่าแก่ แล้วก็อยู่คู่กับชุมชนแถวนั้นมานานมากแล้ว ขณะที่คุณกำลังเล่าเรื่องราวของคุณอยู่นั้นให้พยายามนะครับสร้างความสงสัยหรือ suspense แล้วก็สร้างความตึงเครียดทางอารมณ์หรือ emotional tension ไปด้วยครับ ลองใช้ความขัดแย้ง ความท้าทาย หรืออุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้ฟังเขามีส่วนร่วม และก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวของเรามันจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับ ตัวอย่างเช่น
พวกเราทำลองผิดลองถูกกันอยู่หลายครั้งมากครับ แต่ก็ยังไม่เจอทางออกสักที จนกระทั่งงบประมาณก็เริ่มจะร่อยหรอลงไปทุกทีกำลังใจของทีมก็เริ่มจะถดถอยลง ผมเองก็เริ่มจะคิดแล้วนะครับว่าหรือว่าเราควรจะหยุดแค่นี้ดี แล้วก็สุดท้ายครับก็คือการนำเสนอบทสรุปหรือการคลี่คลายที่น่าพอใจครับ ซึ่งอาจจะช่วยเสริมสร้างข้อความสำคัญของคุณให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ บทสรุปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสวยหรูเสมอไปนะครับ บางครั้งบทสรุปที่มันแสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาด มันก็ทรงพลังได้เช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าจะให้ต่อจากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่แล้วครับเอน้องคนเดิมที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็เดินเข้ามาพร้อมกับไอเดียหนึ่งที่พวกเรามองข้ามไป มันเป็นไอเดียที่ดูเรียบง่ายมากครับ แต่มันกลับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้สำเร็จครับ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวันนั้นว่าบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดมันก็มาจากคนที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะ และการที่เราไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยมันสำคัญแค่
แล้วเรื่องราวแบบไหนบ้างล่ะครับ ที่ผู้นำสามารถนำมาใช้ได้ จริง ๆ แล้วมันมีหลายประเภทเลยนะครับ เช่น เรื่องราวเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ หรือ Vision Stories ที่จะช่วยวาดภาพอนาคตที่มันน่าตื่นเต้นให้ทีมของเราได้เห็น เรื่องราวเกี่ยวกับค่านิยม หรือ Value Stories ที่จะแสดงให้เห็นว่าหลักการสำคัญขององค์กรของเราเนี่ยมันถูกนำมาใช้จริง ๆ ในการทำงานยังไง เรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง หรือ change stories ที่จะช่วยให้คนในทีมเข้าใจและก็พร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวเกี่ยวกับความล้มเหลว หรือ failure stories ที่จะมาแชร์บทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้เรียนรู้ หรือแม้แต่เรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จหรือ success stories ที่จะช่วยเฉลิมฉลองความสำเร็จ แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับทีมของเราครับ ผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยสำหรับการเป็นนักเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ พยายามเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จริงใจเข้าไว้ครับ หรือ be authentic and genuine เรื่องราวที่มันมาจากประสบการณ์จริง และความรู้สึกที่แท้จริงของคุณเนี่ยมันมักจะทรงพลังที่สุดเสมอครับ และก็ต้องรู้จักผู้ฟังของคุณด้วย หรือ know your audience พยายามปรับเรื่องราว แล้วก็วิธีการเล่าให้มันเหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละกลุ่มนะครับ แล้วก็ต้องฝึกฝนการถ่ายทอด หรือ practice your delivery ด้วยครับ ทั้งจังหวะการพูดน้ำเสียงแล้วก็ภาษากายของเราเนี่ยมันมีผลต่อการรับรู้ของผู้ฟังมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็พยายามเล่าให้มันกระชับ แล้วก็ตรงประเด็น หรือ keep it concise and relevant อย่าให้เรื่องราวมันยืดเยื้อจนผู้ฟังก็เบื่อนะครับ และสุดท้ายถ้ามันเข้ากับเรื่องแล้วก็ผู้ฟังของเรา ก็ลองใช้มุกตลกอย่างเหมาะสม หรือ use humor appropriately ดูบ้างก็ได้ครับ มันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีได้เยอะเลย มีแนวคิดที่น่าสนใจจากโจเซฟแคมเบลนะครับ เรื่องการเดินทางของวีรบุรุษ หรือ Hero's Journey ซึ่งมันเป็นโครงสร้างเรื่องเล่าที่เราจะพบได้บ่อยมากๆ ในตำนานและก็เรื่องราวต่างๆ ทั่วโลกเลยครับ ผู้นำก็สามารถนำโครงสร้างนี้มาปรับใช้ในการเล่าเรื่องของตัวเอง หรือขององค์กรได้เช่นกันนะครับ หรือถ้าท่านใดสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติม ลองหาหนังสือของพอลสมิธที่ชื่อว่า Lead with a Stories หรือหนังสือของ Annette Simmons ที่ชื่อว่า The Story Factor มาอ่านดูก็ได้ครับ มีเทคนิคดีๆ เยอะแยะเลยครับ การให้ข้อเสนอแนะอย่างมีประสิทธิภาพของขวัญเพื่อการเติบโต เอาละครับท่านผู้ฟังมาถึงอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญมาก ๆสำหรับผู้นำนั่นก็คือการให้ข้อเสนอแนะอย่างมีประสิทธิภาพ หรือ giving effective feedback ครับ ผมอยากให้ทุกท่านมองว่าการให้ feedback เนี่ยมันไม่ใช่การที่เราจะไปจับผิด หรือว่าการที่เราจะไปตำหนิติเตียนใครนะครับ แต่มันคือของขวัญที่เรามอบให้กับทีมงานของเรา เพื่อที่จะช่วยให้เขาได้พัฒนาตัวเอง เติบโตขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ การให้ข้อเสนอแนะที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะให้ทั้งคำวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ หรือ constructive criticism และคำชม หรือ praise ในลักษณะที่มันสามารถกระตุ้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนฟัง เขาอยากจะปรับปรุงตัวเองครับ แล้วทำไมการให้ feedback อย่างมีประสิทธิภาพมันถึงสำคัญล่ะครับ ก็เพราะว่ามันช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของทั้งบุคคลและก็ทีม ช่วยพัฒนาทักษะที่จำเป็น ช่วยเพิ่มแรงจูงใจและก็การมีส่วนร่วม อันนี้ต้องเมื่อทำอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ ช่วยสร้างความไว้วางใจและก็ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันช่วยตอกย้ำพฤติกรรมที่ดี และก็ช่วยแก้ไขพฤติกรรมที่มันควรจะปรับปรุงครับ ทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะให้ feedback ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพล่ะครับ มันมีหลักการสำคัญหลายข้อเลย ที่เราควรจะจำเอาไว้ครับ อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องเริ่มต้นด้วยการระบุรายละเอียดให้มันชัดเจนครับ หรือ be specific พยายามหลีกเลี่ยงการพูดแบบคลุมเครือ หรือการประเมินแบบเหมารวมไปเลยนะครับ เช่น คุณทำงานได้ดีมาก หรือคุณต้องปรับปรุงเรื่องการทำงานเป็นทีมนะ แบบนี้คนฟังเขาก็ไม่รู้ละครับว่า ดีเนี่ยมันดีตรงไหน หรือต้องปรับปรุงเนี่ยมันต้องปรับปรุงอะไรกันแน่ ให้เราเน้นไปที่พฤติกรรมหรือการกระทำที่มันเฉพาะเจาะจงที่คุณต้องการจะพูดถึงครับ มันมีโมเดลที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ คือโมเดล เอส บี ไอ ที่ย่อมาจาก Situation Behavior Impact หรือบางทีก็อาจจะเป็นโมเดล STAR ที่ย่อมาจาก Situation slash Task Action Result ครับ ผมขอยกตัวอย่างการใช้โมเดล เอส บี ไอ ให้ฟังนะครับ สมมุติว่าเราจะให้คำชมนะครับ เราอาจจะพูดว่าเมื่อวานนี้ในการประชุมกับลูกค้า นั่นคือ situation หรือสถานการณ์นะครับ ตอนที่คุณอธิบายข้อมูลที่มันค่อนข้างซับซ้อน โดยใช้กราฟิกที่คุณเตรียมมาทำให้ลูกค้าเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ นั่นคือ behavior หรือพฤติกรรมนะครับ ผมสังเกตเห็นเลยนะว่าลูกค้าเขาพยักหน้าเห็นด้วย แล้วก็ถามคำถามที่แสดงความสนใจ ซึ่งมันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าใน solution ของเราได้เยอะเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ หรือถ้าเป็นข้อเสนอเนี่ยเพื่อการปรับปรุงนะครับ เราอาจจะพูดว่า ในการนำเสนอโครงการเมื่อเช้านี้ นั่นคือ situation ตอนที่คุณข้ามสไลด์สรุปประเด็นสำคัญไป นั่นคือ behavior ทำให้ผู้บริหารบางท่านเขายังดูสับสน แล้วก็ต้องถามคำถามซ้ำในประเด็นที่เราควรจะเคลียร์ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้การประชุมมันยืดเยื้อกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เห็นไหมครับว่าการให้feedback แบบนี้มันชัดเจนกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมครับ
หลักการต่อมาก็คือ feedback ของเรามันต้องทันท่วงทีด้วยครับ หรือ be timely พยายามให้ข้อเสนอแนะโดยเร็วที่สุด หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่คุณต้องการจะพูดถึงขึ้นครับ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปนานเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเลยนะครับ เพราะว่าคนฟังเขาอาจจะจำรายละเอียดของสถานการณ์นั้นไม่ได้แล้ว หรือความรู้สึกของเขามันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วทำให้ feedback ของเรามันไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรจะเป็นครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกทีมของคุณเพิ่งจะรับมือกับลูกค้าที่กำลังอารมณ์เสียได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ก็ควรจะให้คำชมเขาในวันนั้นเลย หรืออย่างช้าก็ควรจะเป็นวันรุ่งขึ้น หรือถ้ามีประเด็นที่คุณอยากจะให้เขาปรับปรุงจากการประชุมเมื่อเช้านี้ ก็ควรจะหาเวลาคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวภายในวันนั้น หรืออย่างช้าก็วันถัดไปครับ มันมีงานวิจัยด้านการเรียนรู้ที่ชี้ว่าการได้รับ feedback ทันที หรือ immediate feedback เนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราจะได้รับ feedback ที่มันล่าช้าออกไปเยอะเลยครับ เมื่อเราจะให้ข้อเสนอแนะนะครับ ให้เราพยายามเน้นไปที่ผลกระทบของพฤติกรรมของบุคคลนั้นมากกว่าที่เราจะไปตัดสินความตั้งใจ หรือตัวตนของเขาครับ หรือ focus on behavior and impact not personality or intentions อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตัดสินตัวตนของเขา เช่น คุณนี้มันไม่เป็นทีมเวิร์กเลยนะ หรือคุณนี้มันขี้เกียจจริง ๆ แบบนี้มันจะกลายเป็นการโจมตีส่วนบุคคลไปเลยครับ ซึ่งมันไม่ช่วยอะไรเลย มีแต่จะทำให้คนฟังเขารู้สึกแย่แล้วก็ต่อต้านเราเสียเปล่าๆครับ ให้เราอธิบายพฤติกรรมที่เราสังเกตเห็นได้ และผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมนั้นๆครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะพูดว่าคุณไม่สนใจทีมเลยนะ ลองเปลี่ยนเป็น เมื่อวานนี้ตอนที่เราประชุมทีมกันเพื่อระดมสมองหาทางแก้ปัญหา X อันนั้นคือ situation ผมสังเกตว่าคุณไม่ได้เสนอความคิดเห็นอะไรเลย แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้จดจ่ออยู่กับการประชุมเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งมันทำให้ทีมของเราอาจจะพลาดมุมมองดีๆจากคุณไปได้ แล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ อันนั้นคือ impact
มันมีทฤษฎีทางจิตวิทยาที่เรียกว่าทฤษฎีการอนุมานสาเหตุหรือ attribution theory นะครับ ที่อธิบายว่าคนเราเนี่ยมักจะพยายามหาสาเหตุของพฤติกรรมของคนอื่น ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะอนุมานผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลยครับ ดังนั้นการที่เราโฟกัสไปที่พฤติกรรมที่เราเห็นได้จริงเนี่ยมันจึงปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็อย่าลืมสร้างสมดุลระหว่างคำวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์กับคำชมด้วยนะครับ หรือ balance constructive criticism with positive reinforcement ไม่มีใครชอบฟังแต่เรื่องแย่ๆของตัวเองหรอกครับ การที่เราเริ่มต้นด้วยการรับรอง จุดแข็งหรือความสำเร็จของเขาก่อน แล้วค่อยตามด้วยสิ่งที่อยากให้ปรับปรุง และอาจจะปิดท้ายด้วยการให้กำลังใจหรือย้ำจุดดีของเขาอีกครั้ง มันจะช่วยให้คนฟังเขาเปิดใจรับฟังมากขึ้นครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินเทคนิคที่เรียกว่า sandwich feedback หรือ feedback sandwich คือชมติชมนะครับ แต่เทคนิคนี้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำไม่เนียนพอมันอาจจะฟังดูไม่จริงใจได้เหมือนกันครับ ทางที่ดีกว่าก็คือการที่เราพยายามสร้างวัฒนธรรมที่มีการให้คำชม แล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่เป็นประจำครับ และเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงจริงๆเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เรื่องที่ดูน่ากลัวหรือเป็นเรื่องใหญ่เกินไปครับ มีนักวิจัยด้านความสัมพันธ์ชื่อดังคือจอห์นกอตแมนนะครับ ท่านเคยพูดถึงอัตราส่วน ห้า ต่อ หนึ่ง ของปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ต่อเชิงลบในความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งเราก็อาจจะนำมาปรับใช้กับการให้ feedback ในที่ทำงานได้คร่าวๆนะครับ คือพยายามให้มันมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกให้มากกว่าเชิงลบครับ ตัวอย่างเช่น ผมประทับใจมากเลยนะครับ ที่คุณมีความกระตือรือร้นในการหาข้อมูลใหม่ๆมาสนับสนุนโครงการนี้อยู่เสมอ นั่นคือคำชม ทีนี้สำหรับรายงานความคืบหน้าครั้งต่อไป ผมอยากจะขอให้คุณช่วยเพิ่มรายละเอียดในส่วนของการวิเคราะห์ความเสี่ยงให้มากขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วการสรุปประเด็นต่างๆ ในรายงานครั้งนี้คุณทำได้ดี แล้วก็เข้าใจง่ายมากเลยครับ นั่นคือคำชมอีกครั้ง และที่สำคัญนี้อย่างก็คือ พยายามทำให้มันเป็นการสนทนาสองทางนะครับ ไม่ใช่ว่าการที่เราจะไปสั่งสอนหนึ่งบรรยายอยู่ฝ่ายเดียว หรือ make it a two-way conversation not a monologue หลังจากที่เราให้ feedback ไปแล้ว ลองเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความคิดเห็นหรือถามคำถามด้วยครับ ลองถามเขาดูว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ หรือจากมุมมองของคุณ คุณคิดว่ามีอะไรที่เราสามารถทำได้บ้าง เพื่อที่จะปรับปรุงสถานการณ์นี้ให้มันดีขึ้น แล้วก็อย่าลืมฟังอย่างตั้งใจในสิ่งที่เขาตอบกลับมาด้วยนะครับสำหรับข้อเสนอแนะในเชิงกระทั่งสรรค์นะครับ ควรจะเน้นไปที่การดำเนินการที่เราสามารถทำได้ และก็มองไปข้างหน้าด้วยครับ หรือ be action oriented and forward looking feedback ที่ดีเนี่ยมันควรจะไม่จบแค่การที่เราไปชี้ปัญหา แต่ควรจะนำไปสู่การหาทางออกหรือการปรับปรุงในอนาคตด้วยครับ ลองช่วยกันคิดดูว่าแล้วครั้งต่อไปเราจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้าง หรือมีอะไรที่ผมหรือฉันพอจะช่วยสนับสนุนคุณได้บ้างไหมในเรื่องนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น
ถ้าจะให้ต่อจากตัวอย่างเรื่องรายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับรายงานครั้งหน้าเรามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ว่าประเด็นความเสี่ยงที่เราควรจะโฟกัสกันจริง ๆ มันมีอะไรบ้าง ผมยินดีที่จะช่วยไกด์ได้ครับ และสุดท้ายแล้วครับก็คือการที่เราจะส่งมอบ feedback ด้วยความเห็นอกเห็นใจและก็ความเคารพครับ หรือ deliver with empathy and respect พยายามเลือกเวลาแล้วก็สถานที่ที่มันเหมาะสมด้วยนะครับ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นข้อเสนอแนะในเชิงสร้างสรรค์ ควรจะคุยกันเป็นการส่วนตัวครับ ไม่ควรเอาไปวิจารณ์ใครต่อหน้าคนอื่นเลยจะขาดเลยนะครับ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของคนฟังด้วยนะครับ มันมีแนวคิดเรื่องความปลอดภัยทางจิตใจในที่ทำงานของเอมี่เอสมันสันนะครับที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของการที่เราจะสร้างบรรยากาศ ที่คนในทีมเขารู้สึกปลอดภัย ที่จะพูดคุยถึงปัญหาหรือความผิดพลาดต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิหรือลงโทษนะครับ ซึ่งการที่เราให้ feedback อย่างเห็นอกเห็นใจเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบรรยากาศแบบนั้นด้วยครับ ทีนี้มันมีข้อควรระวังในการให้ feedback ที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะครับ อย่างเช่น การให้ feedback ที่มันคลุมเครือ ไม่ชัดเจน การให้ feedback ที่มันล่าช้าเกินไป การไปโจมตีหรือวิจารณ์เรื่องส่วนตัวของเขา การไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร ต่อหน้าสาธารณชนต่างๆ หรือการที่เราไปเน้นย้ำแต่เรื่องแย่ๆ ข้อผิดพลาดของเขาเพียงอย่างเดียวครับ หรือการที่เราให้ feedback ไปแล้วก็หายไปเลยไม่มีการติดตามผลหรือให้การสนับสนุนอะไรเขาต่อเลย แบบนี้ก็ไม่ดีครับ อีกนิดนึงนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ย นอกจากจะต้องเก่งในการให้ feedback แล้ว เราก็ต้องพร้อมที่จะรับฟัง feedback จากคนอื่นด้วยนะครับ การที่เราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากทีมงานของเรา ไม่ว่ามันจะเป็นคำชมหรือคำแนะนำมันจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาตัวเอง ในฐานะผู้นำได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ในสรุปแล้วนะครับท่านผู้ฟังทั้งศิลปะการเล่าเรื่อง และก็การให้ข้อเสนอแนะอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นทักษะที่ผู้นำทุกคนสามารถเรียนรู้และก็พัฒนาขึ้นมาได้ครับ และเมื่อคุณเชี่ยวชาญในทั้งสองทักษะนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความไว้วางใจ และก็นำพาทีมของคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ใน episode หน้าของ Leadership and HR Insight กับซีรีส์เคล็ดลับสื่อสารอย่างไรให้เป็นผู้นำของเราจะมาเจาะลึกกันต่อในหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือความเห็นอกเห็นใจ กาวใจที่เชื่อมทีมให้เป็นหนึ่ง อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ